สวัสดีครับ อยู่กับผม Big Big ในช่อง Big Big Channel นะครับ เพื่อนๆ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดไว้ด้วยนะครับ เอาละครับ Big Big วันนี้ก็จะมาสอนหรือแนะนำเพื่อนๆ ในการหาเงินออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ YouGov นะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเข้ามาสมัครนะครับ ก็คลิกตามลิงก์ข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็สมัครง่ายดายมากโดยการกด สมัครผ่าน Facebook นะครับ ง่ายดายมาก เว็บนี้มีหลักการทำงานยังไง แล้วได้เงินยังไงนะครับ เป็นงานพาร์ทไทม์นะฮะ แน่นอนเราเน้นว่าเงินหาเงินฟรี ได้น้อยแต่ได้ชัวร์นะครับ อืม เว็บนี้ได้ชื่อ YouGov อ่ะ ไปดูวิธีการทำนะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาแล้ว แล้วก็กดสมัครนะฮะ สมัครโดยการผ่าน Facebook ง่ายมากครับ กดลิงก์ข้างล่างคลิปผมเลยนะครับผม พอกดเสร็จแล้วเข้ามาหน้านี้นะฮะ เพื่อนๆก็จะเห็นเห็นไหมครับ มุมขวามือครับอ่ะ ก่อนอื่นเลย ให้เพื่อนๆไปตั้งค่ามันจะให้เพื่อนๆกรอกอีเมลนะครับ กรอกรหัสผ่าน กรอกรหัสยืนยัน แล้วตรงนี้นะครับ ความถี่ของแบบสำรวจเนี่ย สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ ทำบ่อยที่สุดก็ให้คลิกว่าบ่อยที่สุดที่จะเป็นไปได้นะครับ สำหรับคนที่ อยากจะเป็นรายสัปดาห์รายเดือนก็แล้วแต่นะฮะ เดือนละสองครั้งก็ได้ อันนี้จริงๆแล้วผมให้แนะนำให้เพื่อนเลือกบ่อยที่สุดที่จะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นมาประมาณสัก บางครั้งก็ สองสาม วันครั้ง หรืออาจจะขึ้นมาทีเป็นแถบเลยนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มทำแบบทดสอบกันดีกว่า หลักการง่ายๆก็คือนี่แหละ คุณมีอยู่ ห้าสิบห้า คะแนน ถ้าคุณได้ ห้าพัน คะแนน คุณก็จะแลกเงินได้ ห้าร้อยห้าสิบ บาทผ่าน PayPal นะครับ เป็นเงินสด ห้าร้อยห้าสิบ บาทไทยนะครับผม อ่ะ ไปเริ่มทำแบบสำรวจกันดีกว่า ตอนนี้ผมมีอยู่ ห้าสิบห้า คะแนนนะครับ เริ่มทำแบบสำรวจฮะ คลิกเข้าไปเลย รอสักครู่นะครับพี่น้อง อ้าว คุณเกิดปีอะไร คุณก็พิมพ์ไปดิครับ อ้าวครับ เจอคำถามนะครับ คุณเกิดปีอะไรนะครับ คุณก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ก็พิมพ์ตามข้อมูลของคุณนะครับ คลิกมา อ่า สวัสดีครับ สำหรับ เอ่อ ขอบคุณสำหรับข้อตกลงที่มีส่วนร่วมทำแบบทดสอบนี้ครับ หัวข้อคือสุขภาพและความสมบูรณ์ของร่างกายของคุณในระยะเวลา ของ การสัมภาษณ์ประมาณ สอง นาทีนะครับ รางวัลคือ ห้าสิบ แต้มนะฮะ แล้วก็คลิกไปต่อ อ่า ต้องอ่านนะครับ แล้วก็ต้องตอบให้ตรงคำถามด้วยนะครับผม คุณออกกำลังกายต่อสัปดาห์บ่อยแค่ไหน ก็ บ่อยแค่ไหนอะ ของผมเหรอ เออ ต่ำกว่าหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ เพราะตอนนี้ผมไม่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะอะ หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้ ต่ำกว่าหนึ่งครั้งแล้วกันอะ เออฉันไม่ออกกำลังกายดีกว่า ตอบตามความเป็นจริงนะอ้าวเหตุใดคุณจึงเลือกที่จะออกกำลังกาย ไม่ออกกำลังกายนะผมเลือกว่าผมไม่ออกกำลังกายนะ ผมจะตอบว่ายังไงดี อ่าฉันเพรียวและไม่จำเป็นต้องลดน้ำหนัก ฉันไม่ชอบลงยิมหรือไม่มีเวลานะครับอ่าฉันไม่ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบตัวนะฮะ แน่ เอานี้เลยนะ ฉันไม่มีเวลาแล้วกันเมื่อกี้ก็มีเวลาแหละนะ อื่นๆแล้วกันโอ้ยมันเลือกได้หลายคำตอบนะฮะ เลือกไปเลย มีเวลา อ่า ไม่มีเวลากับอื่นๆแล้วกัน ไป ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาคุณได้เดินทางเพื่อธุรกิจหรือเพื่อพักผ่อนจำนวนกี่ครั้งนะครับ เอ่อ เพื่อพักผ่อนนี่ผมว่าในช่วง สิบสอง เดือนโอ้โหมากกว่า สิบ ครั้งนะฮะ เพื่อธุรกิจอ่า เพื่อธุรกิจนี่ก็เอา หนึ่งถึงสอง ครั้งแล้วกัน หรือไม่มีเลยก็ได้นะฮะ โปรดใช้ เวลา สักพักอ่าผมก็อ่านได้ตึ๊ดๆๆๆอ่าโดยรวมแล้วในเงื่อน อะไรเนี่ย โปรดให้คะแนนตรงตารางจาก หนึ่งถึงเก้า คืออะไรอ่ะ โดยรวมแล้วในแง่ของ ง่ายหรือยากของความเข้าใจแบบสอบถามนะครับ อ๋อ เข้าใจง่ายครับ เข้าใจง่าย ไม่ยากฮะ เก้าไปเลยฮะ สำหรับคุณแล้ว แบบสอบถามเป็นธรรมหรือสมดุลมากน้อยแค่ไหน โปรดให้คะแนนตามตาราง หนึ่งถึงเก้า นะครับ ก็ ผมให้เก้าแล้วกันนะฮะ โดยรวมแล้วคุณคิดว่าคุณภาพของแบบสอบถามเป็นอย่างไรนะครับ หนึ่งถึงเก้า นะครับ ก็เก้าเยี่ยมยอดไปเลยนะครับ คุณมีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับ ประสบการณ์ในการทำแบบสอบถามใดๆ หรือไม่ ไม่ถ้ามีนะ ผมไม่มี ก็กดไปเลย ผ่านไป เรียบร้อยครับ เราทำแบบสอบถามเสร็จแล้วก็จะเขาก็จะบอกขอบคุณครับ คุณได้ทำแบบสอบถามหลัก เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับคะแนนที่คุณได้รับ ตรวจสอบคะแนนของคุณนะครับ คลิกเข้ามาตรงนี้ฮะ คุณได้รับคะแนนไหม นี่คุณก็จะได้ หนึ่งร้อยห้า คะแนนนะครับ จาก ห้าสิบห้า คะแนน บวก ห้าสิบ คะแนนเป็น หนึ่งร้อยห้า คะแนน ดังนั้น เราก็ทำแบบสอบถามต่อไปนะครับ ตอนนี้แบบสอบถามไม่มีนะ อ่า รอมาดูแบบสอบถามตรงนี้ มีเมื่อไหร่เราก็มาทำเมื่อนั้นครับ พอครบคะแนน ห้าพัน คะแนนเมื่อไหร่ ผม จะมา ถอนเงินให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่า และมีอีกวิธีหนึ่งก็คือแนะนำเพื่อนๆนะครับ พอแนะนำเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเพื่อนคุณทำครบแบบสอบถามครบ หก ชุด คุณจะได้รับ สองร้อย คะแนนนะครับ อ่ะ อย่าลืมกดสนับสนุนผมด้วยนะครับ กดลิงก์ตามด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ